รีวิวของลูกค้าท่านต่อมานะคะ เขาเป็นคนพม่านะคะ ครูก็เลยเอาเป็นคลิปเสียงมาให้นะคะ เขาเป็นคนหนึ่งค่ะที่ตกงานมาแล้ว 2 เดือนนะคะ บอกว่าอยากหางานทำครูมีงานให้หนูทำไหมนะคะ แล้วครูก็เลยบอกให้ไปช่วยโพสต์กระเป๋านะ เมื่อขายได้เดี๋ยวครูแบ่งกำไรให้นะ แล้วเขาก็เอากระเป๋าไปโพสต์ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีลูกค้าทักแล้วเขาก็เลยบอกว่าครูหนูมีความเชื่อค่ะ หนูเชื่อว่าเมื่อหนูได้บูชากระเป๋าแล้ว หนูจะดึงดูดหน้าที่การงานและหนูจะดึงดูดโชคลาภทุกคนเชื่อไหมคะว่าเขาโทรมาหาครูก่อนเที่ยงนะคะว่าเขาจะเอากระเป๋าสีเทานะคะเขาตัดสินใจเรียบร้อยเขาบอกว่าเขายังไม่มีตังค์แต่ว่าเขาจะให้เพื่อนโอนตังค์ให้ค่ากระเป๋า แล้วไปดูค่ะว่าจากการที่เขาตัดสินใจนะคะ ในวันที่เขายังตกงานแล้วก็ยังไม่มีเงินไปฟังคำพยานหรือว่าคำรีวิวที่เขาได้อัดเสียงมาให้ครูนะคะว่าเขาได้อะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอะไรกับเขาบ้าง
ครูคะไม่รู้จะพูดยังไง หนูดีใจมากๆเลย เมื่อกี้หนูพูดกับครูอยู่ใช่ไหมเพื่อนหนูก็บอกว่าซื้อหวยสองตัว หนูก็ซื้อไปตัวละ50 บาท หนูถูก50 บาท เมื่อกี้หนูก็เลยบอกว่าเออกระเป๋านี่ค่ะหนูซื้อแล้วให้หนูถูกนะ หนูก็ได้จ่ายค่ากระเป๋า หนูก็เลยบอกแบบนั้น หนูก็เลยถูกจริงๆ50 บาทเมื่อกี้
ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นรีวิวของลูกค้านะคะ ที่ตัดสินใจบูชากระเป๋านะคะ เสร็จแล้วเขาไม่ได้ยืมตังค์เพื่อนแล้วนะคะ เขาดึงดูดโชคลาภทันทีและทันใดแล้วก็ที่สำคัญคือวันถัดมาเขาก็ได้งานทำทันทีนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากคนที่ตัดสินใจบูชากระเป๋าดักทรัพย์ของเรานะคะ ขอบคุณรีวิวจากลูกค้าด้วยจริงๆค่ะ